联机。
กราบสวัสดีคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy วันนี้เรามาอยู่ในเกมนอนสู้ผีหรือเกม Haunted dorm นะครับผม เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม พี่ไปหาเว็บโหลดนอนสู้ผีเวอร์ชันเล่นเป็นผีเนี่ย เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมทุกคนได้เล่นนอนสู้ผีที่เล่นเป็นผีได้นะครับคุณผู้ชม พี่ดันไปเจอเว็บตัวนี้นะครับผมเขาเนี่ยกำลังรีวิวเกมนอนสู้ผีนะครับคุณผู้ชม ดูเผินๆมันก็อาจจะเป็นนอนสู้ผีทั่วไปนะครับคุณผู้ชม ทุกคนลองดูนะครับมันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ลองสามเกตชั้นสองนะครับคุณผู้ชม มันมีหน้าต่างสองบานเลยนะ ซึ่งหน้าต่างบานสีฟ้าเนี่ยทุกคนก็คงทราบกันดีนะครับ เป็นโหมดที่คนตายไปแล้วจะคืนชีพเป็นผีนะครับ ประเด็นก็ไม่ได้อยู่ที่หน้าต่างสีฟ้านะครับคุณผู้ชมแต่มันอยู่ที่หน้าต่างสีเขียวนี่แหละนะครับผมด่านนี้หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ก็จะขึ้นรูปให้คุณผู้ชมดูนะครับ บอกได้เลยว่าห้องนี้มันใหญ่มากคุณผู้ชมมันจะเป็นห้องที่แบบ ห้องซ้อนห้องอะครับคุณผู้ชม เราสามารถเดินเข้าไปนอนข้างในสุดได้นะครับ แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็คือสามารถเล่นกับคนได้นะครับ สามารถเล่นออนไลน์ได้เล่นกับเพื่อนๆได้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งทุกอย่างนี้ยังอยู่ในการทดลองในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับคุณผู้ชมยังไม่ได้เข้าไทยนะ แต่พี่ว่าในอนาคตนะครับพวกนี้จะเข้ามาในเกมนอนสู้ผีแน่นอนนะครับ จะมีทั้งหน้าต่างสีเขียวแล้วก็มีทั้งออนไลน์นะครับเล่นกับเพื่อน เดี๋ยวพี่ก็จะเอาวิดีโอมาเปิดให้คุณผู้ชมดูกันนะครับผม ส่วนใครที่อยากดูเพิ่มเติมเนี่ย พี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ สามารถเข้าไปดูได้นะครับผม เปิดมาเขาก็จะรีวิวโหมดออนไลน์นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่จะเรียกเป็นโหมดเล่นกับเพื่อนละกันนะครับสามเกตที่ข้างบนนะครับคุณผู้ชมจะมีกุญแจอยู่สิบอันนะครับผม แต่เขามีเก้าอันนะ พี่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น กุญแจที่เข้าไปเล่นนะครับโหมดออนไลน์นะครับ ก็น่าจะเล่นได้สิบครั้งต่อวันนะเรามาดูเมนูแรกนะครับ อันแรกเนี่ยก็จะคือสร้างห้องนะ อันที่สองนะครับก็คือเข้าห้องของเพื่อนนะ เราสามารถเอาหมายเลขที่เพื่อนส่งให้นะครับ เข้าไปเล่นกับเพื่อนได้ อันที่สามนะครับก็คือสุ่มนะครับ ก็จะสุ่มผู้เล่นห้าคนมาเล่นกับเราเนาะ แต่ถ้าเราสร้างห้องเองเนี่ยเราสามารถเป็นผีได้นะครับ หน้าจับคู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ผู้เล่นก็จะมีหกคนนะครับ ผีก็จะมีแค่ตัวเดียวเนาะ เข้ามาในเกมก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ผู้เล่นแต่ละคนเข้าไปห้องนะครับผม อ่า ห้องนี้ก็มีหกคน เอ้ย มีสามคนเข้ามานอนห้องเดียวกันนะ พี่ว่าเขาจะทำอะไรเนาะ ก็น่าจะเป็นแบบฆ่ากันเองนะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ไง ยังไม่ทันเริ่มเกมก็ฆ่าไปคนหนึ่งแล้วนะ <laughs> ฆ่ากันเองซะด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นออนไลน์นะ ก็ดูออกอยู่เนาะว่ามันบอทมันไม่สามารถไปฆ่ากันเองได้นะครับ
级对一级互相刮痧好了，看看谁能坚持到最后哈。好像他的门升级比我快，我都还没升级呢。这位玩家看来是没啥经验。首先这是真人联机，他玩夺射就是夺了个空射哈。然不升级床就见两个一级炮台就想赶我走，要知道我可是真人，并不是人机那么傻。我就站着这边不走了哈，看他能拿我什么样。震撼技能又亮了，放个爽一下再说。好了，轻松解决。
อ่าดูถึงตรงนี้เขาก็ฆ่าคนได้ตัวหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยมันสามารถกลายเป็นนางฟ้ากับผีได้นะ แต่คนที่ตายไปเนี่ยเขาเลือกเป็นนางฟ้านะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะมาป่วนผีนะ <laughs> เป็นนางฟ้าพี่ว่ามันสนุกกว่าเป็นผีตัวเล็กนะ เพราะว่านางฟ้าเนี่ยมันสามารถมี skill สอง skill ได้นะครับผม มี skill จับผีนะครับ แล้วก็ skill หนีนะ โอเคครับ ผีก็สามารถฆ่านางฟ้าได้เรื่อยๆเลยนะ แล้วก็นางฟ้าก็สามารถคืนชีพได้เรื่อยๆนะครับผม อย่างว่านะครับเกมนอนสู้ผีก็ยังคงเป็นนอนสู้ผีอยู่นะครับคุณผู้ชม มี buff โคตรเยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ นางฟ้าโคตรจะเยอะนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยมันติด buff นะครับ เวลาฆ่านางฟ้านางฟ้าเสือกไม่ตายนะครับคุณผู้ชม เขาก็ลองไปฆ่านางฟ้าเรื่อยๆนะ เพื่อจะปั่นเลเวลได้นะครับคุณผู้ชม แต่ว่ามันดันปั่นไม่ได้นะ โอเค ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมนะครับ พี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถไปกดเข้าไปดูได้นะครับผม อันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนอนสู้ผีออนไลน์เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม อันนี้เขาก็ทำ challenge เล่นกับเพื่อนนะ ก็คือแบบดูเขาเล่นกันสนุกมากคุณผู้ชม พี่คือตื่นเต้นอยากให้มันเข้ามาในไทยเร็วๆอ่ะ ทุกคนมาลองดูอันนี้สิครับ มีห้าคนเนี่ยเขาเข้ามานอนในห้องเดียวกันนะ <laughs> โอ้โห ห้าคนมานอนเตียงเดียวกันทำไปได้นะครับ <laughs> ก็อีกอย่างที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม มันทับกันไม่ตายด้วยนะ <laughs> มันมานอนเตียงเดียวตั้งห้าคนเลยนะคุณผู้ชม <laughs> แล้วลองสังเกตดีๆนะครับคุณผู้ชมมันจะมีไมค์กับโทรโขงด้วยนะ สามารถเปิดไมค์เล่นกับเพื่อนได้ โอ้โห อันนี้คือของจริงอะ ประเด็นก็คือมันสามารถซื้อของพร้อมกันได้ทั้งห้าคนเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะติดลบเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> เหรียญติดลบนะครับ ถ้าใช้ไฟฟ้าพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมมันก็จะติดลบเหมือนกันนะ แล้วเราก็แบบไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับสองร้อยกว่าเลยนะ ก็ต้องผลิตสองร้อยกว่าถึงจะใช้ได้นะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็คือต้องแบบคืนหนี้ซะก่อนอ่ะคุณผู้ชม สุดท้ายเนี่ยเขาก็แพ้อยู่ดีนะครับคุณผู้ชม เขาได้เลือกห้องที่มันเล็กที่สุดอ่ะ คือวางของได้แค่สองชิ้นอ่ะคุณผู้ชม สุดท้ายก็ตายห้าคนเลยนะคุณผู้ชม ถ้ามีเสียงขึ้นเนี่ยพี่ก็จะขึ้นให้ pentakill เลยนะครับผม <laughs> ตอนนี้เขาก็กลายเป็นนางฟ้าทั้งห้าคนเลยนะครับ พี่ว่าเขาน่าจะแบบใช้ skill จับผีไม่ให้ผีไปฆ่าอีกคนนึงนะครับผม สุดท้ายทั้งห้าคนก็ได้ใช้ skill นะครับ ดัก จับผีไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ไปฆ่าเพื่อนอีกคนนึงเนาะ แต่ผีมันก็แบบยังไปฆ่าคนนะ เออไม่ใช่ไปฆ่านางฟ้าอยู่ดีนะ <laughs> บอกเลยว่าผีไปไล่ฆ่านางฟ้าแบบอย่างเมามันอ่ะคุณผู้ชม <laughs> แทบจะไม่พังประตูเนาะก็แบบไปฆ่านางฟ้าอะไรอย่างเดียวนะ ก็สำหรับคนที่อยากดูเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย คุณจะเป็นคนแรกที่เห็นคลิปของพี่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ